ช่วง Inside World of Speed เริ่มต้นกันที่ดอน่าสปอร์ตผู้ถือลิขสิทธิ์การแข่งขัน MotoGP เผยคลิปสมเกียรติจันทรา นักบิด MotoGP สังกัดอิเดมิตสึฮอนด้า LCR เชิญชวนแฟนความเร็วร่วมงานเปิดซีซั่น MotoGP 2025 ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้ ณ วันแบงคอกกรุงเทพมหานคร โดยเตรียมเนรมิตสถานที่เป็น fan event รูปแบบใหม่ และเปิดให้เข้าร่วมงานฟรี และจะมีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลก โดยเหล่านักบิดจะนำรถแข่งขี่และถ่ายภาพไปรอบวันแบงคอก จากนั้นต่อด้วยกิจกรรม Hero Walk พบปะแฟนๆแจกลายเซ็น ก่อนที่ในช่วงค่ำจะมีกิจกรรม Private Event บริเวณ Rooftop ของวันแบงคอก
สวัสดีพี่ๆแฟนคลับทุกๆคน ทุกคนสามารถเข้าร่วมการเปิดตัวฤดูกาล MotoGP ครั้งแรกได้ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ เวลา 4 โมงครึ่งที่ One Bangkok พบกับผมและนักแข่ง MotoGP ทุกๆคนเพลิดเพลินกับการแสดงดนตรี และร่วมเฉลิมฉลองการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่กับเรา เข้าชมได้ฟรี แล้วเจอกันที่ One Bangkok ครับ บ๊ายบาย
ขณะที่บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด โดยคุณบัวทิพย์จันดำรงกุล ผู้จัดการใหญ่ด้านการเงิน ให้การต้อนรับพลเอกอุกฤษบุญตานนท์รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในการเยี่ยมชมบูธกิจกรรมยามาฮ่าของงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ณ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยยามาฮ่าได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมวันเด็กร่วมกับกองทัพไทย มาต่อเนื่องเป็นเวลากว่า 10 ปี โดยปีนี้จัดสานฝันให้กับเด็กๆ โดยการยกทัพรถยามาฮ่าระดับซูเปอร์ไบค์มาให้น้องๆได้ร่วมสัมผัส นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสริมสร้างวินัยจราจร พร้อมเสริมทักษะในการขับขี่กับสถาบันฝึกอบรมขับขี่จักรยานยนต์ยามาฮ่าในคอร์สคิดไบค์อีกด้วย ด้าน Honda Motor เผยโฉมโมเดลรถต้นแบบ 2 รุ่น ภายใต้ line-up Honda Zero Series เป็นครั้งแรกของโลก โดยเปิดตัว Zero Saloon พร้อมด้วย Zero SUV รถต้นแบบที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดจาก concept model ในปี 2024 นับเป็น flagship model ภายใต้ Honda Zero Series จากการพัฒนาภายใต้แพลตฟอร์มใหม่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ อีกทั้งมาพร้อมกับหลากหลายเทคโนโลยีที่ผสมผสานแนวคิด เบา บาง และชาญฉลาด รวมถึงนำเทคโนโลยีการขับขี่อัตโนมัติที่เชื่อถือได้ในระดับสูง บนพื้นฐานของการขับขี่อัตโนมัติระดับ 3 มาติดตั้งเพื่อใช้งานจริงเป็นครั้งแรกของโลก มีแผนเริ่มเดินสายพานการผลิตในปี 2569 เริ่มจากทวีปอเมริกาเหนือเป็นที่แรก ด้านบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมจัดนิทรรศการ Multiverse Future Thailand ทางเลือกหรือทางรอด ผ่านการจำลองอนาคตของประเทศไทยออกเป็นโลกคู่ขนานใน 2 โซน เริ่มจากโซนทางเลือก มุ่งเน้นให้คนไทยได้ตระหนักถึงผลกระทบจากภาวะโลกร้อน ผ่านการจำลองเมืองอนาคต ในวันที่สถานการณ์ทวีความรุนแรงมากขึ้น แสดงให้เห็นถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้น อาทิความแห้งแล้ง สุขภาพ และความมั่นคงทางอาหาร และโซนที่ 2 ทางรอด มุ่งเน้นการสร้างจิตสำนึกผ่านการให้ความรู้ในแง่มุมต่างๆ อาทิความเป็นกลางทางคาร์บอน การเพิ่มพื้นที่สีเขียว และการเดินทางที่ยั่งยืน ทั้งนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนไปสู่เป้าหมายของประเทศ ในการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ภายในปี 2050 โตโยต้าได้มีการขยายผลการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม ผ่านความร่วมมือกับพันธมิตร ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงภาคประชาชน ในการดำเนินกิจกรรม ลดเปลี่ยนโลกกับโตโยต้าที่มุ่งเน้นการปรับพฤติกรรม เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ อาทิลดการใช้พลาสติกและพลังงาน หรือช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียว และการบริโภคที่ยั่งยืนต่อไป ปิดท้ายกันที่ SST Auto Parts โดยสหสินไทยยนต์ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในมหกรรม Auto Mechanica เซี่ยงไฮ้ 2024 ณ ศูนย์ประชุมและนิทรรศการแห่งชาติในนครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน โดยคุณสมโพธิชินกานนท์เจ้าของบริษัท SST Auto Parts นำทัพทีมงานจากประเทศไทยไปโชว์ศักยภาพสินค้าอะไหล่ยนต์ส่วนประกอบรถกระบะจากประเทศไทย สู่สายตาชาวโลก ทั้งนี้งาน Auto Mechanica เซี่ยงไฮ้คือมหกรรมสุดยิ่งใหญ่ของเอเชีย ที่รวบรวมชิ้นส่วนยานยนต์ทุกชนิด มีผู้เข้าร่วมจัดแสดงสินค้า 5,000 รายจาก 41 ประเทศ และมีผู้เข้าชมงานมากถึง 130,000 คน SST Auto Parts จัดจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์แบรนด์นี้ที่คุณไว้ใจมานานกว่า 50 ปี